วงโยธวาทิตนำขบวนนะครับเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนนาขามวิทยาของท่านบริการนิรันดรสาจันทร์นะครับที่เห็นตัวเล็กๆนี้นะครับปสองก็มีนะครับ
เก่งมากเลย
ปสองปสามปสี่นะครับเป็นนักดนตรีรุ่นใหม่นะครับรุ่นพี่นะครับถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งนะครับที่มีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับ
บรรเลงด้วยเมโลดี้
ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามนะครับที่ยังเป็นเกียรติให้กับลูกๆนักเรียนลูกๆนักกีฬานะครับ ตั้งใจนะครับพร้อมความเคารพนะครับ
เพลงเอวพัดพัดนะคะ อ่ามีการแปรขบวนด้วยนะคะ
ครับท่านบริการนิรันดรสาจันทร์บริการโรงเรียน
น่าจะลั่นจริงๆนะคะ
ท่านี้ท่านบริการถ่ายทอดไปหรือเปล่านะครับ
ดิฉันเองถือไมค์ก็เต้นไปด้วย
ให้กำลังใจนะครับ